คุณแม่ของแป้งคุณดองนะครับขึ้นมาเป็นพยานเรื่องการรักษาโรคนิดหนึ่ง ครับ
Ich möchte, dass Mutter von Bang nach vorne kommt und ein Zeugnis abgibt.
สวัสดีค่ะ
Hallo ihr Lieben.
ท่านอาจารย์หมอวรุณท่านอาจารย์ดารารัตน์และท่านอาจารย์ทุกท่านและพี่น้องคริสเตียนของเราทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันสุภาพรเมเยอร์นะคะ
Ich heiße Supaporn Meyer.
ดิฉันจะมาเป็นมีความ ปลื้มปิติและถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสขึ้นมากล่าวคำพยานในวันนี้
Es ist mir die höchste Freude, hierher nach vorne zu kommen zu dürfen.
ดิฉันป่วยค่ะเป็นโรคแพ้ภูมิตนเอง
Ich hatte eine Krankheit, und zwar,
ทำการรักษาที่
ich hatte eine Allergie gegen mir selbst.
ได้ทำการเข้ารับการรักษาที่มหาวิทยาลัยแพทย์ที่ไฟรบวกเป็นเวลา7 ปี
Ich wurde 7 Jahre lang in der Uniklinik behandelt.
แล้วก็ไปต่อเนื่องที่โรงพยาบาลรามาพรีเมียมที่แบงคอกอีก2 ปี
Und auch in Thailand in Rama Premium 2 Jahre lang.
ปรากฏว่าการรักษาคือก็กินยาตลอดเช้ากลางวันเย็น
Ich habe sehr viele Medikamente nehmen müssen.
รักษามาเรื่อยๆก็มีแต่ทุเรา
Es wurde nicht besser.
เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวดีขึ้นเดี๋ยวแย่ลงเป็นลักษณะนี้มาเป็นเวลา7 ปี
Mal schlecht, mal besser. Seit 7 Jahren.
ดิฉันเป็นคริสเตียนวันนั้นที่เข้าค่ายที่โฮมบวก ดิฉันพร้อมกับลูกร่วมมือร่วมใจกันตั้งใจอธิษฐานเป็นอย่างยิ่ง
Und in der Freizeit in Homburg
ขอ
habe ich zu dem Herrn gebeten.
การทรงรักษาจากพระเป็นเจ้า
Ich bat um die Heilung von dem Herrn.
ดิฉันออกไปยืนข้างหน้าใครเลย คนแรกเลยวิ่งออกไป
Und ich stand ganz vorne und war als erstes.
พระเจ้าท่านทรงรักษาดิฉันโดยการผ่านการวางมือของอาจารย์หมอวรุณและอาจารย์ดารารัตน์
Der Herr heilte mich durch das Hände auflegen von
ใน ขณะที่อาจารย์หมอวรุณและอาจารย์ดารารัตน์วางมือดิฉันที่ศีรษะ
Pastor Varun und Pastor Da. Als die Hände auf mir lag,
ความร้อนของไฟพระวิญญาณลงตรงกลางศีรษะดิฉัน
habe ich etwas Heißes an meinem Kopf gespürt.
ร้อนแรงลงมาถึงจรดปลายเท้า
Es war von Kopf bis Fuß.
ดิฉันลงเข่าอ่อนนั่งลงที่พื้น
Und ich wurde fast ohnmächtig.
ก็ยังไม่ทราบว่า เกิดเหตุไร
Und ich wusste nicht, was passiert ist.
แต่มีความรู้สึกในหัวใจของเราในร่างกายของเรามีแต่ความชื่นชมยินดี
Doch in meinem Herzen habe ich die Freude gefunden.
พอดิฉันกลับมาบ้าน
Und als ich zu Hause war,
ไปพบแพทย์ที่เรารักษาของเราอยู่เป็นประจำ
war ich bei meinem Hausarzt.
คุณหมอตรวจเลือดคุณหมอตรวจร่างกายทุกสิ่งอย่าง
Hat er alles kontrolliert, mein Blut getestet und alle weitere Tests ausgeführt.
พี่น้องทราบไหมคะเกิดอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ขึ้นกับชีวิตของดิฉัน
Und es war die große Wunder.
คุณหมอบอกว่าดิฉันไม่ต้องกินยาแล้วหายเด็ดขาด
Der Arzt sagt, ich muss keine Medikamente mehr nehmen, ich bin geheilt.
หลังจากนั้นขอบคุณพระเจ้าค่ะพระเจ้าทำการอัศจรรย์รักษาดิฉัน
Der Herr hat mich geheilt.
ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้า
Danke dem Herrn.
ผู้ทรงรักษาพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ที่สุด
Der Herr ist groß.
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
Danke dem Herrn.
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ดังกระเชิญ <laughs>